สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว vip กับสามัคคี vip นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว vip ตัวเด่นก็คือ สองกับแปด สี่กับหก สอง ศูนย์ สอง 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 สี่ สอง หก สอง แปด แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด แปด นะคะ ถ้าสี่ก็ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ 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 หก สี่ แปด หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก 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 แปด นะคะ สี่ สอง แปด แปด สี่ สอง แปด สี่ หก สี่ สอง หก สอง หก แปด เนาะ หรือจะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ถ้าเป็นศูนย์มานะคะ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด นะ ต่อไปสามัคคี วี หนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก หนึ่ง สี่ สอง สาม หก ศูนย์ สาม หก สี่ แล้วก็หนึ่ง สาม ห้า จับคู่ก็หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ วันนี้มันมีลาวพัฒนาเด้อ ลาวเฉพาะกิจลาว vip ลาวพัฒนาเด้อแนวทางเดียวกัน สามัคคี V กับสามัคคีนะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ